ทุ่มสามสิบกับเริ่มไป มีขาไว้เพื่อตัว เราไม่เอียงขาเราเอียงขาเอียงไปเอียงมาทุกปั๊บจะนั่งจะนั่งดีๆกลายเป็นนั่ง เอียงเอียงไปเอียงมา ทำไมจึงเป็นทุกข์เพราะ มันมีตัวนี้ปิดบังความทุกข์ไว้ ความทุกข์นี้มันมีตัวกิริยาปิดบังเราไว้ กิริยาปิดบังความทุกข์ ก็เหมือนกับพุทธองค์นะเหมือนกับพุทธองค์ของเรา
เริ่มต้นใหม่แล้ว
เหมือนกับพุทธองค์ ที่ หาความทุกข์เนี่ยนี่นี่คือหาดูหาความทุกข์นะ ถ้าหาความทุกข์จนเจอความทุกข์ที่แท้จริง เนี่ยความทุกข์อยู่ เห็นยัง เห็นยัง เห็นแล้วก็นั่ง เห็นบอกเห็นบอกเจอความทุกข์แล้วเราบอกนั่งเก้าอี้เฉย โอ้ยนี่แหละเอาอะไรกับมันชีวิตนี้ ชีวิตนี้เป็นอย่างนี้แหละ คนเราไม่เห็นความทุกข์เพราะมันมีตัวกิริยา มาปิดบังไว้ตัวกิริยาการเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนภาพเปลี่ยนทาง กิริยา มันก็เลยจะปิดบังความทุกข์ไว้ ส่วนตัวที่จะปิดบัง ปิดบังความไม่เที่ยง คือตัวสันตติ สันตติคือความสืบเนื่อง นี่เส้นผมเนี่ย เส้นผมเนี่ยมันไม่เที่ยง แต่เราตัดทิ้งมันก็เกิดมาใหม่มันสืบเนื่องมาเรื่อยๆมันมันไม่มองไม่เห็น เพราะมันมีตัวสันตติคือความสืบเนื่องสืบต่อสืบเนื่อง มันจะเป็นตัวสืบเนื่องนี้เพราะเราจึงมองไม่เห็นตัวอนิจจัง นี่ตัวอนิจจังมองไม่เห็นมันเออมันไม่เห็น จึงมองไม่เห็นความไม่เที่ยงเพราะมันมีตัวสันตติมันมาปิดบังไว้ปิดบังตามนุษย์ไว้ มาปิดบังตาของเราไว้ไม่ให้มองเห็น ส่วนที่เป็นอนัตตา อนัตตามีตัวนี้สำคัญที่ปิดตัวเราไว้ว่านี่แหละของกูของกูคือตัวเรา จนไม่รู้ว่านี่คือเป็นอนัตตา มันมีขันธสัญญาพอเราขันมาหูขันธสัญญา มาปิดบังไว้ ฆานสัญญาแปลว่าความเป็นก้อนนี่ความจำว่าเป็นก้อนนี่คือนิ้วมือนี่คือ นิ้วมือเรานี่คือหัวเรานี่คือแขนเรานี่คือขาเรา คือมันต้องปิดบังทำให้เราเห็นว่านี่คือตัวเรา นี่คือตัวเรา เราคนนี้จริงเอ้านี่คือลูกเรานี่คือสามีเรา เพราะมันมีตัวนี้เป็นก้อนๆนี่แหละที่เป็นสิ่งสมมุติ เป็นสิ่งสมมุติว่า นี่แหละคือบุคคลที่หนึ่ง สิ่งสมมติว่านี่คือชาย นี่คือหญิง ตรงนี้ตัวสำคัญ มันมีฆานสัญญาปิดบังไว้ เออมันปิดบังจนเรารู้ว่าโอ้ยเป็นของกูของกูเป็นอัตตาเป็นของอัตตา เพราะมันมีตัวนี้คือตัวที่มันปิดบังไว้ จนทำให้ตัวเราคิดเป็นอัตตาไปเรื่อยไปเรื่อย จนไม่รู้ว่าชีวิตของเรานั้นตัวเรานี้เป็นเพียงแค่ อนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัวตนเราเขาเป็นเพียงแค่ ธาตุเท่านั้นเอง จำให้ดี เมื่อเรารู้ว่าเป็นธาตุ ทำไมเราจึงไม่ใช้ประโยชน์มาให้เกิดขึ้น นี่มนุษย์เราเปิดเผยตรงนี้เลย มนุษย์เราเปิดเผยตรงนี้เลยว่า ทำไมเราจึงไม่ใช้ประโยชน์มาให้เกิดขึ้น ถ้าบุคคลที่รู้ด้วยปัญญา เมื่อรู้ด้วยปัญญา แล้ว มันก็จะทำให้เราเห็นความเป็นจริงว่า เราไปยึดถือถือมา เรามีอุปทานยึดมั่นถือมั่นกับอะไร นี่นี่คือหลักของพุทธ เมื่อเรายึดมั่นถือมั่นอยู่กับอะไรเป็นคำถามและคำตอบอยู่ในใจของเราว่า ยึดมั่นอยู่ใน ตัวตน ยึดมั่นใน บุคคลที่หนึ่งบุคคลที่สอง ยึดมั่นใน การแสวงหาความสุข นี่แหละคือตัวสำคัญ เรียกว่ายึดมั่นแสวงหาความสุขมาสนองความต้องการของตน และแล้วความสุขนั้น ก็เจือไปด้วยยาพิษ เมื่อเจือไปด้วยยาพิษความสุขนั้นก็เป็นความสุขที่หลอกลวง ความสุขที่หลอกลวงคืออะไร คือความสุข ที่เราต้องการ จนหลงละเมอในความสุขนั้น เมื่อหลงละเมอในความสุขนั้นจึงเป็นความสุขที่หลอกเราให้จม ให้เกิด คำนี้ ในในพุทธพจน์ ที่พระองค์ทรง ทรงกล่าว เพราะอะไรเพราะพระองค์เนี่ยคือเจ้าชายสิทธัตถะหลงอยู่ใน ในวิหารหลังหนึ่ง วิหารหลังนั้นสร้างไว้ให้สามฤดู สามฤดู สามฤดูคือและลงเปลือไปด้วย นางนางงามทั้งนั้นเลย ไม่มีคนแก่เจือไม่มีคนแก่ให้เห็น ไม่มีคนเจ็บให้เห็นไม่มีคนอนาถาเดินให้เห็นเลยมีแต่คนสวยคนงามอยู่ในวิหาร หลงละเมอความสุข จนเมื่อท่านมาตรัสรู้เนี่ยท่านมาแสดงในตรงนี้แหละแสดงตรงนี้แหละคือธรรมจักรวัตนสูตร กามสุขัลลิกานุโยค บัณฑิตไม่ควรเสพก็คือ ยินดีในรูปคือยินดีในกามคือตามองเห็นรูปยินดีในรูปหูฟังเสียงยินดีในเสียงจมูกดมกลิ่นยินดีในกลิ่น ลิ้นลิ้มรสยินดีในรสที่ลิ้นไปสัมผัสอาหาร และกายยินดีในที่นุ่มอันนั่งที่ แบบนี้หน่อยก็รู้สึกปวด นี่ นี่คือพระองค์ทรงห้ามเลยเพราะท่านเคยจนหลงละเมออยู่ตนเองแต่ เกิดมาจนถึงอายุยี่สิบเก้าปี เกิดมาจนถึงอายุยี่สิบเก้าปี รับความสุขของตนเองโอ้โห มองไม่เห็นคนคนขี้เหร่เลยนะ คนขี้เหร่พวกเราไม่อยู่ไม่ไม่อยู่ในสายตาของเจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อรู้ปั๊บทันที นี่แหละความสุขที่เจือไปด้วยยาพิษ เพราะฉะนั้นก็พิจารณาดู ไอ้สิ่งที่เขาให้มา สิ่งที่เขาให้มานั่นคือร่างกาย เพื่ออะไร เพื่อสร้างบารมี เพื่อสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์คือ ทาน ให้ด้วยทรัพย์ด้วยกำลังปัญญาด้วยกำลังกายด้วยกำลังจิตด้วยกำลังทุกอย่าง ไม่ใช่เฉพาะแค่ทรัพย์อย่างเดียว ด้วยความตัดความตระหนี่นี่คือนี่คือเขาให้สมบัติมา สมบัติคือร่างกายของเราอย่าไปเป็นคนขี้เหนียว อย่าไปเป็นคนที่ตะตนี อย่าไปเป็นคนตนี เพราะเรื่องราวในธรรมบทเรื่องราวในคัมภีร์ทางพุทธศาสนา กล่าวไว้มากคือเรื่องคนตนี มากมากจริงๆนี่คือสิ่งที่ คือเพราะฉะนั้นใช้ตรงนี้ให้เกิดขึ้นก็คือทานศีล ซึ่งในพรรษานี้ ในพรรษานี้ขอบิณฑบาตพวกเรา บิณฑบาตของเรา หนึ่ง บิณฑบาตในเรื่องของ ดื่มน้ำเมา สอง บิณฑบาตในเรื่องของ การพนัน สามบิณฑบาตในเรื่องขี้เกียจ ขี้เกียจอะไร ขี้เกียจช่วยเหลือคน พอบิณฑบาตไป อย่าไป อยู่ในอบายมุข คนที่ กินเหล้าเมายาก็ลด ลดแล้วก็เลิก คนที่ บุหรี่อยู่ ถ้าลดได้ ถ้าเลิกไม่ได้ก็ลด ลดจากสามซองไปเหลือสี่ซอง หรือต้องลักษณะนั้น เพราะว่าเราบิณฑบาตพวกเรา เพราะว่าอยากให้สุขภาพของเราก็ประมาณนี้อยู่แล้ว เพราะเดิมทีจะมาสูบบุหรี่ สูบบุหรี่วันละสองซอง วันวันละสองซองครึ่ง หมดเหลือทำไมเหลือครึ่ง เพราะว่ารอวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปซื้อไม่ทันต้องสูบอีกครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยไปซื้อ เพราะมันจะต่อเนื่องสมัยก่อน เมื่อมาอยู่บุหรี่ได้ มันก็เลยเป็นลมหายใจที่ที่ที่สะอาด ไม่เหนื่อย ไม่เพลียมาก อยู่ได้อยู่มาแล้วหลายสิบปีแล้ว เพราะนั้นนี่บุหรี่นี่ถ้าเลิกได้ก็เลิกส่วนพระเรา ถ้ายังสูบบุหรี่อยู่ก็ถ้าเลิกได้ก็ทำบุญสร้างให้ให้แก่นี่ศาลานี่ของญาติโยม ลูกศิษย์ก็สูบยา เดี๋ยว ถ้าไม่ถ้าถ้าเจ้าวัดไม่สร้างโครงการให้เขา เขาก็จะตาม นี่คือความบิณฑบาตไว้ในเรื่องของนี้หนึ่งศีล รักษาได้ในพรรษานี้ และก็ทำจิตใจให้อ่อนอ่อนนิดนึง จิตใจก็คือภาวนานี่แหละในพรรษานี้ ก็อย่าไปทุกข์มาก สากลไม่ให้ก็อย่าไปทุกข์มาก ให้รู้ได้ทันทีว่าเราไปสร้างกรรมสมัยก่อน ถ้าเป็นสมบัติของเราได้มาคืนหรอก อย่าไปทุกข์มาก ให้รู้ไว้มันเสียไปแล้ว สิ่งเลขมันเสียไปแล้วสักวันหนึ่งเดี๋ยวก็เป็นที่ของเราบ้างถ้าไม่ถ้าไม่เป็นของเราก็สะสมไว้ภพหน้าชาติหน้า อาที่จะไปขุดหลุมตรงนั้นจะได้เจอหายสมบัติไม่รู้เพราะเราสะสมไว้มาก นี่อย่าลืม ทำใจให้สบายอย่าไปทำจิตใจให้เป็นทุกข์ นี่คือสมบัติในทางพุทธศาสนาที่เขาให้สมบัติคืนมานี่ให้ เป็นรายล้าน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 มาเจออยู่คนเดียวที่มาโรงเรียน ก็เพราะอันนี้เพราะว่าเขาต้องการมาสร้างสร้าง ทานศีลภาวนาเขาต้องการมาสร้างไม่ใช่ มาสร้างความรักในทางโลก ต้องสร้างอะไรในโลกคือสามอย่างทานศีลภาวนาสร้างปฏิบัติมา เขาเป็นล้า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 นมาเจอคนเดียวโผล่มา จนมาเป็นท้องแม่ท้องพ่อ พระนักเทศน์เขาจะบอกว่าพระนักเทศน์นะ ก็บอกว่าคนเราที่เกิดมาพบกรรมมือ คนเราเกิดมาต้องกำมือ กำมือเพื่อเพื่อเพื่อต่อสู้แต่ การกำมือไม่มีผล ต้องรอผล แต่ร้องเป็นภาษาทารก ถ้าเป็นภาษาที่พวกเรามันก็ออกมากูต้องสู้ แบบนี้เลยนะ ทางเรา ออกมาเนี่ยร้องกูต้องสู้ ถ้าไม่สู้ก็ตายลงไปสู่น้ำคำ แต่ว่าตอนตายนะตอนตอนตอนตายอะไรเกิดขึ้น แม้แต่กรรมนี้ก็ตามทีสับเปลือหงายมือออกมา เพื่ออะไร เพื่อมาล้างมือ ล้างมือให้ เพราะตายแล้วจะได้ล้างมือเอง ล้างมือ แม้แต่มือยังต้องปิดมือดูให้เขาดูมือเนี่ยไม่ได้ดูล้างมือดูฝ่ามือล้างมือให้ ล้างมือยังไงคือให้มันแน่นอนว่ากูเหรอ ชอบชอบเอา คือข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจากโลกนี้แล้วไม่มีอะไรอยู่ ที่ข้าพเจ้าเหน็ดเหนื่อยมาทั้งชีวิต ข้าพเจ้าไม่มีบุญ อะไรตกสมบัติ ง่ายมือ ไม่พอ เอาน้ำไปรดอีกล้างมือ เพื่อให้มันรู้ว่ามือนี้สะอาดแล้วที่กูจะต้องคือข้าพเจ้าจะต้องไปเกิดใหม่ นี่ดี พยายามวันนี้เป็นวันที่ สัจธรรม ของพระพุทธศาสนา ที่ทำให้พวกเราได้เห็นความจริง เพราะอะไรเพราะ ท่านตรัสเรื่องธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรวันนี้เนี่ย ถ้าไม่มีวันนี้ก็จะไม่มีสิ่งที่มาเตือนพวกเรานี้ มาด่าพวกเราผมไม่ด่า มาตำหนิพวกเราไม่มี เพราะอะไรเพราะวันนี้เป็นวัน เกิดของพวก อาตมา วันนี้เป็นสังฆรัตนะ เพราะฉะนั้นสังฆรัตนะนี่เป็นความสำคัญ ถ้าไม่มีวันนี้ก็จะไม่มีพระสงฆ์มาประกาศศาสนา และไม่มีพระพุทธศาสนาที่เกิดในเมืองไทย เพราะ เกิดที่เมืองไทยโสนะกับอุตรา สองท่านนี้ เป็นพระอรหันต์ เก่งในเรื่องสัมพิธาน เก่งมากที่มาที่มาแขวนสุวรรณภูมิ ที่มาแขวนสุวรรณภูมิเป็นพระอรหันต์สองท่าน เขาบอกว่าที่จุดหนึ่ง ก็คือจุดที่ นครศรีธรรมราช เขาสันนิษฐานว่าจุดนั้น แต่ถ้าทางพม่า เขาก็เรียกว่าเขาไป สองท่านนี้อยู่ตรงนั้น แต่ในประวัติแล้วคือลงลงแพ ลงเรือมาที่แขวนสุวรรณภูมิ สองท่านนี้มาเสียชีวิตที่ สุวรรณภูมิ คือเมืองไทย แต่ก่อนจะเป็นแยกของเป็นจังหวัดไหนเป็นประเทศไหนหรอก คือในสุวรรณภูมิ เพราะมีพระสงฆ์สองท่านที่เป็นพระอรหันต์ จึงพระพุทธศาสนาจึงมาอยู่ที่เมืองไทยไม่งั้นนี่เราไม่เกิดหรอก เราไม่มีพระพุทธศาสนาเราตายแล้วไม่มีอะไร ไปนับถือผู้ผีปีศาจ ไปนับนับถืออะไรนับถือฟาโรห์ก็นับถือจอมก็นับถือก็ยังมีเชื้อสายอยู่ ยังมีเชื้อสายอยู่มามาลูก นับถือต้นไม้ก็เอาทุกวันนี้มันยังเหลืออยู่ถ้าไม่มีพุทธศาสนายิ่งไปใหญ่ ยิ่งเลยนะครับ นี่จอมปลวกเอ่ยบ้านช่องนี่คงรู้กันวุ่นวายเลย ดีที่มีพุทธศาสนาเข้ามาสู่สอนใจของเราว่า ความจริงคืออะไร วันนี้เป็นวันของของอาตมา คือเป็นวันของพ่อ เป็นวันของพ่อคนแรกคือ อัญญาโกณ นี่นะเกิดวันนี้มาเกิดวันนี้มาเกิดวันนี้นะ เกิดในร่างของ ธรรมะ คือคลอดในร่างของธรรมะ ธรรมและวินัยของพระองค์ เพราะท่านคลอดมาแล้วจาก จากแม่ มาคลอดเป็นในร่างพระธรรมวินัยของพระองค์ที่ได้ ให้กำเนิดใน สิ่งหนึ่งก็คือธรรมจักรปวัตตนสูตร นี่แหละครบบริบูรณ์วันนี้เป็นสามรัตนะ ที่สมบูรณ์แบบที่สุด ถ้าเกิดในวันเพ็ญเดือนสาม ธรรมรัตนะ วันเพ็ญเดือนหก พุทธรัตนะ ถ้าเกิดที่สองนี้นะวันเพ็ญเดือนสามกับวันเพ็ญเดือนหกนี่นะ ถ้า ถ้าวันเพ็ญเดือนสองท่านนี้นะสองวันนี้นะไม่เกิด คือไม่เกิดวันเพ็ญเดือนแปดนี้ก็จบ วันที่เกิดก่อนคือวันเพ็ญเดือนหกเกิดก่อนวันเพ็ญเดือนหก วันเพ็ญเดือนหกนี้เกิดก่อนเกิดก่อนของพระองค์วันเพ็ญเดือนหกแล้วมาสู่วันเพ็ญเดือนแปด แล้วสู่วันเพ็ญเดือนสาม สู่วันเพ็ญเดือนสาม เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อมีพระสงฆ์ในวันเพ็ญเดือนแปดแล้ว พระอรหันต์ที่เกิดขึ้นในเวลานั้นมีห้าหกหกท่าน ทำไมหกท่าน พระพุทธองค์เป็นพระอรหันต์ องค์แรกในโลกนี้ พระอรหันต์อีกห้าท่านก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะวัปปะภัคคิยะมหานามะและอัสสชิ ทั้งห้าท่านนี้เป็นพระอรหันต์ แล้วในพรรษานั้นเองพระองค์ก็ เข้าพรรษาณป่าอิสิปตนมฤคทายวันเป็นพรรษาแรก แล้วในพรรษานั้นเองมีอยู่ท่านหนึ่ง มีอยู่ท่านหนึ่ง คือดอกบัวที่โมคคัลลานะ องค์นี้ก็คือ ยสกุลบุตรหรือพยศ พระยสกุลบุตรนี้ ท่าน คล้ายกับเจ้าชายสิทธัตถะ คือไม่เคยมีความทุกข์เลย อยู่ในปราสาทราชวังที่ไม่มีคนแก่ไม่มีคนขี้เหร่เลย อยู่วันหนึ่งท่านเกิดความเบื่อหน่าย คือความเบื่อหน่ายในการบริหารของคนในในในวังในในบ้านก็เป็นเศรษฐีลูกเศรษฐี ที่นี่วุ่นวายหมดเลย ที่นี่ขัดข้องหมดเลยเดินวนเดินวนเดินวนเข้าป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ป่าแห่งนี้คือป่า ปัจจุบันนี้ป่ายังอยู่นะสมัยนั้นพุทธกาลเป็นป่า เมื่อเดินวนไปวนมาพระองค์ก็เดินจงกรมอยู่พระพุทธองค์ได้ได้รู้ในพระญาณว่า ยสชนบุตรนี้ได้บรรลุธรรมแล้ว เมื่อเดินวนเดินไปเดินมาวนแบบนี้นะ ที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอแต่อย่างปัจจุบันนี้วนไหม โอ้ยที่นี่สบายหนอ ที่นี่สนุกหนอ แล้วก็ต้องเกิดมาเป็น มนุษย์ คนที่ได้เห็นสัจธรรมที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ เดินวนแบบนี้นะเดินวนไปวนมาเดินไปพระองค์ตอบทันทีว่าที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้องหนอเธอจงเข้ามาที่นี่ พระยสชนบุตรก็เดินเข้าไปหา แล้วก็ก้มกราบ ในก้มกราบนี้เองพระองค์ก็ทรงสอนอนุพิกถา รุ่งเช้าพอดี ยังไม่บรรลุธรรมพระยสยังไม่บรรลุธรรมแค่แค่แค่ปิดปิดแล้วแค่แค่เราปูปาก ออกยังไม่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงหรอก เมื่อเป็นปั๊บพระพุทธองค์ก็เลยมันเช้าพอดีพระองค์สอนเรื่อง อริยสัจสี่ นี้แหละมันเกิดจากวันนี้นี่แหละก็คือธรรมจักรกัปวัตตนสูตร อริยสัจสี่ตัวสำคัญนะเป็นหัวใจหลักของพุทธศาสนา คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นี่คืออริยสัจสี่ เองเขารอไว้ก็คือสอนทุกข์ โอเค เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจึง สอนอริยสัจสี่เมื่อสอนอริยสัจสี่แล้วจึงเป็นเรื่องที่พระยสนั้น สว่างพอดี ไอ้คราวนั้นแม่ แม่มหาเนี่ยแม่ของยส แม่ของยสพ่อของยสเดินมาก็ได้กราบพระองค์พระยสชนบุตรนั้นได้บรรลุธรรม ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ของบวช เมื่อได้บรรลุธรรมแล้วก็ต้อง แม่กับพ่อของยสนั้นได้นิมนต์พระองค์ไปจาริก นี่คือพระธรรมที่เกิดขึ้นหกขั้น นี่ในวันนี้นะ เพราะฉะนั้น วันสำคัญวันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อไปก็ นายกจุดธูปจุดเทียนบูชา